สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาโกกผมนะครับ มาดูวิธีการโกกนะครับจะทำอย่างไร ไม่ให้สีติดผิวหนังนะครับ วันนี้ ไม่ยากนะครับมาดูกันเลยนะครับ เราจะใช้วาสลีนนะครับ ทาเข้าไปที่ผิวหนังนะครับ ทาให้ทั่วเลยนะครับ ทางด้านข้างด้านหลังนะครับ รวมถึงใบหูด้วยนะครับ วาสลีนจะเป็นตัวไปเคลือบนะครับ ไม่ให้ เคมีนะครับ หรือครีม ย้อมสีผมนี้ ติดกับผิวหนังของเรานะครับ เมื่อเราทำการ ใช้วาสลีนทาเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้ ที่ปิดหูนะครับ ปิดเพื่อไม่ให้ สีโกกผมนะฮะ ติดกับใบหูนะครับ ไม่ให้เลอะเทอะนะครับ ง่ายๆก็คือว่าไม่ให้สีนะฮะ ที่เราจะโกกนี้เลอะเปื้อนไปติดที่ใบหูของเรานะครับ จากนั้นนะครับ เราจะใช้ แผ่นพลาสติกใสนะครับ ห่อเขานะครับ การห่อพลาสติกใสเราจะห่อเพื่อไม่ให้ เคมีของเรานะฮะสัมผัสกับ ลมนะฮะ จากลมจากแอร์นะฮะลมจากพัดลมบ้างนะฮะจะทำให้เคมีหรือครีมโกกผมนั้นแห้งตัวลงนะครับไร้ประสิทธิภาพในการ ติดสีผมนะครับ อาจจะทำให้สีผมนะฮะ ไร้ประสิทธิภาพนะฮะเพราะเคมีเราแห้งลงนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ สีที่ติดกับผิวหนังนะฮะ ถ้าเกิดการแห้งขึ้นมานี้นะครับ จะทำการล้างออกยากมากนะครับ เราจึงใช้พลาสติกใสนะฮะห่อหุ้มเขานะครับ เราจะทิ้งเวลาไป 8 นาทีนะครับ เมื่อได้ครบเวลา 8 นาทีนะฮะ เราจะนำลูกค้า ขึ้นเตียงสระนะครับ เราก็ทำการล้างนะครับ ขั้นตอนการล้างสีผมนะครับ ท่านผู้ชมเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเราล้างไม่เป็นนะฮะ สีที่ติดผิวหน้านะฮะ จะไม่สามารถเอาออกได้เลยนะครับ ผมขอใช้ทฤษฎีนี้นะฮะ ผมขอเรียกว่าทฤษฎีสีล้างสีนะครับ เราจะใช้สีตัวมันเองนะฮะ ล้างตัวมันเอง ง่ายๆครับ เราจะนวดนะฮะ นวดสีนะครับ ใช้สีของตัวมันเองเนี่ยครับ ล้างตัวมันเองโดยการนวดฮะ นวดไปเบาๆนะฮะ นวดนะฮะ ทั้ง ทั่วศีรษะเลยนะครับ แล้วก็ใบหูด้วยนะฮะถ้าใบหูมีสีติดเราก็นวดไปเลยนะฮะนวดไปเลยนะทฤษฎีนี้ผมจึงเรียกว่าทฤษฎีสีล้างสี ขออย่างเดียวครับท่านผู้ชมครับอย่าเปิดน้ำราดก่อนนะครับ อย่าตักน้ำราดไปก่อนถ้าตราบใดถ้าท่านผู้ชมนะฮะเปิดฝักบัวหรือเอาน้ำราดไปนะฮะ จะไม่สามารถเอาสีที่ติด ผิวหนังนี้ออกได้เลยนะฮะไม่สามารถล้างออกได้เลยนะฮะจะเป็นคราบดำนะฮะเมื่อท่านผู้ชมมั่นใจแล้วฮะคลึงไปทั่วแล้วมั่นใจแล้วก็สามารถเปิดน้ำ ล้างได้เลยฮะและตอนนี้เราก็ทำการสระได้เลยฮะ ทฤษฎีนี้นะฮะ เรียกว่าทฤษฎีสีล้างสี มันจะ ไม่มีสีติดเลยนะฮะ ถึงถ้าติดก็จะติดเป็นคราบเล็กๆน้อยๆนะครับ ง่ายเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับ มาดูผลงานกันนะครับ จากเราสระเสร็จนะครับ เห็นไหมฮะท่านผู้ชมครับจะไม่มีคราบเลยนะครับ ใช้ทฤษฎีสีล้างสีนะครับไม่มีคราบเลยนะฮะ ง่ายเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชม ถูกอกถูกใจนะฮะชอบคลิปนี้นะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้สร้างผลงานออกมาใหม่ๆนะครับ เห็นไหมครับผม ง่ายนิดเดียวนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมก็สามารถไปใช้ได้ไปทำเองได้นะครับสีก็จะไม่เปื้อน ผิวหน้าและศีรษะใบหูเราอีกแล้วนะครับวันนี้สวัสดีครับ